น่าจะเป็นแผ่นทองเหลืองนะคะ แผ่นทองเหลืองเป็นศิลาจารึก บันทึกเหตุการณ์สมัยของพระองค์ท่าน เจ้าตากสิน กับพระสหายของพระองค์ พระท่านทรงยกทัพตีค่ายโพสามต้น รูปนี้คือ ทรงประกาศอิสรภาพ อันนี้คือท่านได้รับชัยชนะ ท่านประกาศอิสรภาพ อันนี้ภายใน อันนี้ภายในโบสถ์ อุโบสถโบสถ์น้อยที่เขาเรียกอุโบสถข้างบนสวยมากค่ะ เป็นไม้ โลกปิดทอง ไม้ปิดทอง หลวงพ่อรุ่ง อันนี้คือหลวงพ่อรุ่ง ใครมาก็ต้องมากราบไหว้หลวงพ่อรุ่ง หลวงพ่อรุ่ง ชีวิตจะได้เจริญรุ่งเรือง หลวงพ่อรุ่ง มงคล นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 อะหังมังคะละพุทธังวันทามิ สทาโสถีภวันตุเม สาธุสาธุสาธุหลวงพ่อรุ่งเป็น เป็นพระประจำที่นี่ค่ะ วัด วัดอรุณ สาธุสาธุขอให้ชีวิตลูกช้างเจอแต่ความเจริญรุ่งเรือง